อุ้ยนี่เด็กน้อยค่ะลูก
อืมของเด็กน้อย
เด็กน้อยมากเจียวเด็กน้อยมาก
เฮ้ยเขาห้ามเหรอคะตรงตรงนี้ แต่ว่าอันนี้
อันนี้ของน้องค่ะเล่นไม่ได้ค่ะ
อันนี้ของเด็กน้อยต้องต่อเก้าสิบ พี่พี่พี่มาดูพี่
อันนี้ต้องนิ่งครับฝึกสมาธิลองดูลองดู ครับ ลองดูกัน อ่าตัวเล็กตัวเล็กมาช่องนี้
น้องพิมมาจ้อง
ถ้าเอาลงมันจะหายไปเลย
แต่เราต้องชูแล้วอยู่นิ่งๆจะกลายเป็นต้นเดียวจะกลายเป็นต้นไม้อยู่นิ่งๆเลยเรา
อ้าวแล้วกางกางแขนมือ
อุ้ย กางแขนแล้วอยู่นิ่งๆเลยลูก อ่ามีปีก ถ้าขยับมันจะหายใช่ไหมคะ
ลูกชูแขนอยู่นิ่ง
อันนี้ชูแขนที่สูงๆนะคะ ยกยกเป็นตัววีดีกว่า
แล้วอยู่นิ่งๆ อ่าแล้วต้นไม้อยู่นิ่งๆนะลูก
ๆนี่เป็นต้นไม้แล้วต้นไม้เด็กจิ๋ว
จะได้ออกดอกดอกสีชมพูว้าว
เป็นดอกสีชมพูแล้วค่ะ
โอ้ยมีออกสีชมพู
เจโรที่เล่นเกมไหมเจโรนะเล่นไงครับ
เก็บดาวนี่โอ้พิมพ์นี่ต้องกางแบบนี้ นี่แม่นี่ ต้องกางกางขึ้นนี้เลยเออเห็นไหม กางเยอะ แล้วเอียงหัวไปรับดาว
ต้องหัวรับเหมือนกัน
มือก็ได้มือก็ได้
ไป
เป็นขี่จักรยานแล้วมันจะมีฉากใช่ไหมคะว่าปั่น
ใช่ ปั่นไปเรื่อยๆครับ
ขึ้นได้ไหมลูก
อุ้ยอ้าวนึกว่าไม่ใช่
พยายามหน่อยเร็วจะช่วย
น้องขึ้นมายืนขาหนึ่ง
สองสาม
โอเค
เออ
อ๋อนี่ไงจิ๋วดูสิลูก
มีทั้งเบรกด้วยครับ
อันอันนั้น
ถ้าชน
มาดูน้องมาดู
ถ้าชนเรากดปุ่มสตาร์ทตรงนั้น
แล้วตกไหมตกไหมตกไหม
เบรกยังไง
อ่าลองลองเบรก
แล้วเบรกอะ
ลองปั่นแล้วลองเบรกดู
ทำไมไม่เคยเคลื่อนเลยเหรอลูก เคลื่อนละ ไอเร็วโค้งโค้งหน่อยโค้งโค้ง
ถ้าติดแล้วก็ ถ้าปั่นไปไหนไม่ได้